มื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมา 7 โมง ฉันก็จับได้เสียมกับกะคูกะพาย ปองแปงปองแปงออกมาไฮ่มานา มาเฮ็ดหยังวะตี้ มื้อนี้ก็สิพามาหาอยู่หากินแบบทรหดและอดทนที่สุด มันคืออะไรนะเหรอ มันก็คือการมาขุดกะปูพวกเธอเอ๋ย ดูสิ ฉันก็บ่ได้ขุดกะปูมาตั้งแต่โดน โดน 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 โดนเติบแล้วเด้ ฉันคิดว่านะ ฉันว่าช่วงสุดท้ายที่ฉันมาก่นกะปูก็คือช่วงที่ฉันกลับมาจัดงานแต่งงานตอนปีใดวะ ปี 2018 ถ้าเป็น พ.ศ. ก็สิเป็นปี พ.ศ. 2561 นั่นฉันจำได้คร่าวๆ ส่ำนี้ละ นั่นคือเทื่อสุดท้ายที่ฉันมาลงไฮ่ลงนาขุดกะปู จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ปีกว่าๆ แล้วเด้พวกเธอ ป๊าด โดนเติบอยู่เด้เนาะ แต่ว่าถ้าพูดถึงช่วงสมัยที่ฉันเป็นเด็กน้อยเรียนประถมเนาะ โอ้ย ให้ว่าฉันก็คนหนึ่งคือกันเด้อ ก่นกะปูนี่ แต่กี้เนาะพวกเธอ เขาก็สิมีคนมารับซื้ออีปูแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ไปก่น ฉันก็ไปก่นเบิดมื้อเบิดเว็น ก่นเบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้ฮอด 10 โล พวกเธอว่า ซ้ำบ่หนำมาขายโลละจักบาทฮู้บ่พวกเธอ โลละ 10 บาท อันนี้ก็เล่าไปพุ้นเนาะ สมัยตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมาพุ้นเนาะ เงิน 100 สมัยนั้นมันก็สิส่ำเงินพันสมัยนี้พุ้นล่ะ ฉันคิดว่านะ นี่ว่าตอนนั้นนี่บ่ได้มีเวลามาเล่นอิหยังดอก เลิกโรงเรียนมาก็ไปก่น ก่น ก่น เสาร์อาทิตย์ก็ก่น ก่น ก่น ก่นอยู่นั่นน่ะ จนกว่าเขาสิมาซื้อ พูดถึงสมัยเด็กน้อยแต่กี้เนาะ โอ้ย บ่ได้มีอันมาหาเล่นโทรศัพท์ หาเลาะหาเที่ยวคือจั่งสมัยนี้เด้เนาะ พวกเธอว่าบ่ ยามแล้งก็หาก่นอีกะปูขาย ยามไฮ่ยามนาก็หารับจ้างหลกกล้า ดำนาอิหยังก็ว่าไป บางเทื่อฉันก็ว่าฉันฟ้าวเกิดมาหยังไวหยังวากะดอกกะเดี้ยแท้บุ ซ่างบ่รอจนว่าเกิดสมัยซุมื้อนี้ฉันสิได้สุขสำบายแน่ <laughs> หน้านี้มันก็หน้าแล้งเนาะเธอ อีปูมันก็สิก่นยากจักเล็กจักน้อยแน่ เพราะว่ามันแห้งมันแล้ง มันบ่ทันได้มีฝนตกมา ดินนำไฮ่นาข้างหน้าก็แก่นแก่นกว่าสิก่นลงได้ โอ้ย จะแม่นลำบากลำบนคักแน่ ถ้าพวกเธอไปหาย่างตลาดแล้วไปพ้อเขามาขายกะปูโลละ 100 โลละหยัง พวกเธอก็ซื้อเขาไปโลดเด้อ จะแม่นมันหายากหาซาซะ ให้ว่ากว่าสิได้แต่ละโต ฉันก่นจนว่าเมื่อย จนว่าลมออกหูวิงวิง พวกเมื่อยคักส่ำใด พวกเธอก็เบิ่งเอาโลดนี่ ฉันจนว่าได้นั่งขัดสมาธิอันแกบขี้ดินแล้วก็ก่นก่นก่นเอา ฉันนั่งยองๆ บ่ไหวมันเมื่อย <laughs> เทิงว่ามือกะเจ็บ มือกะด้านจากการกำเสียม จักว่าดินกะแก่น จะแม่นมันยากมันลำบากหลายซะพวกเธอเอ้ย หลังจากที่ไปก่นกะปูมาเรียบร้อยแล้ว มาฮอดบ้านฉันก็ให้พ่อฉันทำการตำตำตำเพื่อสิเอาไปอ่อมบัดนี้ สิให้ฉันไปออกแฮงนั่งตำอีก ฉันก็เฮ็ดบ่ไหวแล้ว ตั้งแต่ออกแฮงก่นฉันก็เจ็บกกแขนพอแฮงแล้วแหม ฉันก็เลยขออาสามาทำหน้าที่ล้างผักหมี่สี่ใบห้าใบหกใบ เตรียมไว้ ซอยๆ หั่นๆ ไว้ เพื่อสิเอาไปใส่ในหม้ออ่อม ซึ่งหม้อแกงอ่อมกะปูของเฮาในมื้อนี้ เฮาก็สิใส่แม่ครัวในการรังสรรค์ความอร่อยแค่สองคนเท่านั้น บ่ได้ใส่สามคนคือหม้ออันแกงหน่อไม้ส้มใส่อันจิ้งหรีดมื้อวานเด้ และแน่นอนเราก็จะใช้ปลาแดกสดๆ จากไหของคุณแม่เรา หลังจากที่ใช้เวลานานนับเป็นชั่วโมงในห้องครัว บัดนี้กับข้าวกับน้ำของเฮาก็ได้เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ได้ทำการจัดแต่งแบ่งบายหาพาข้าวออกสู่พี่สู่น้องกิน ซึ่งบ้านหลังที่ฉันได้ใช้ชีวิตเกิดใหม่ใหญ่มา ก็สิยังมีความเป็นอีสานโดยแท้ นั่นก็คือเวลากินข้าวกินน้ำก็สิมีซุมพี่ซุมน้องมาซุมกินนำกันจั่งซี้นะพวกเธอ สามหลังสี่หลังห้าหลังในเอเรียนั่น เครือพี่เครือน้องกันนั่นล่ะ ฮอดยามกินข้าวกินน้ำก็สิแตกสู่ วดสวดกินนำกัน ผู้ใดมีแนวอยู่แนวกินอันใดก็สิถือมาอยากมาสู่กันกิน ร่วมวงกันกินข้าวแทบสิซุคาบแทบสิซุมื้อ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะ